ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพและฟังเทศน์มหาชาติ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตรงกับวันแรม แปดค่ำและเก้าค่ำเดือนสิบ ณ วัดรัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี กำหนดการมีดังนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบแปดนาฬิกา เทศพระคาถาพัน หนึ่งพันพระคาถา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เทศเนื้อเรื่องพระเวสสันดรชาดกไปจนครบ สิบสาม กัน คณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดรัตนตรัย ขออนุโมทนาบุญแด่ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพและฟังเทศน์มหาชาติ จงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลและนานเทิน ติดต่อรับเป็นเจ้าภาพได้ที่ท่านเจ้าอาวาสวัดรัตนตรัย ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก เก้า ห้า แปด สี่ ห้า